ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ความรักของเราในครั้งเนี้ยมันเป็นรักแท้หรือแค่แก้เหงาเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกการกดไลค์แชร์ติดตามนะคะและนี่เป็นการอ่านแบบโดยรวมเนาะ สัญญาณแรกค่ะ9เหรียญโอ้ยร่ำรวยร่ำซ้ำเนาะ4ไม้เท้าค่ะความมั่นคง King of Wands แน่นอนเลยค่ะเนาะ พลังงานของคุณนะคะตัวตนของคุณบุคลิกของคุณนะอ่ะเนาะใช่คุณหรือเปล่าภาพนี้นะคะ กำลังโฟลว์มากๆเลยกับเรื่องของการเรียนการทำงานการใช้ชีวิตมีไฟมี passion มี energy มากๆเลยนะคะความคิดสร้างสรรค์โลดแล่นมากๆเลยนะคะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานเนาะ เพื่อความร่ำรวยนะคะเพื่อความสุขสบายนะคะกับ9เหรียญน่ะ เพื่อความมั่งคั่งของเรานะคะเพื่อความสุขเพื่อความมั่นคงในชีวิตในตอนนี้เนาะและนี่ก็คือพลังงานที่เป็นคุณเนาะ สำหรับคนที่เกิดในราศีธาตุดินได้ค่ะพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะเนาะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อว่า ความรักของเราเนี่ยมันเป็นรักแท้หรือแค่แก้เหงา ห้าไม้เท้าค่ะ นะคะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณฝ่าฟันนะคะเรื่องราวปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะคะมาด้วยกันนะคะคือสายสัญญาณเริ่มจะดีขึ้นแล้วเนาะ นะคะเนาะมีการฝ่าฟัน นะคะเรียนรู้กับสถานการณ์ของความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นดูซิภาพนี้ทำอะไรกันอยู่โอ้โห let's go มากๆเลยนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ นอนแอ้งแม้งไปคนหนึ่งนะคะ healing พลังงานขึ้นมาด้วยนะถ้าเกิดใครแอ้งแม้งอยู่ในตอนนี้นะคะนั่นก็เพื่อความสุขของคุณนั่นแหละเนาะการได้ร่วมนะคะเนาะประจันบานค่ะฝ่าฟันเรื่องราววิกฤตการณ์มาด้วยกันนะสัญญาณแรกค่ะสัญญาณต่อมาโอ้สี่เหรียญนะคะดูซิ มีการหวงแหนนะคะกับความรักที่เกิดขึ้นเนาะรู้คุณค่าก็ได้ค่ะกับความรักที่มีนะคะและเนี่ยมันคือสอกของมีค่าของฉันใครห้ามแตะใครห้ามต้องนะคะ ผู้หญิงค่าใครอย่าแตะผู้ชายค่าใครอย่าแตะนะคะสี่เหรียญมาเลยนะคะเพราะว่าคนที่คุณรักเนี่ยคือความสุขของคุณเนาะ ใส่สัญญาณเนี้ยแล้วยังไงต่อ มาเลยค่ะแล้วคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณรักค่ะก็เป็นคนที่มี energy บวกๆนะคะเนาะถึงแม้ว่าจะมีพลังงานลบๆเข้ามาบ้างค่ะก็สามารถที่จะ control ปรับสมดุลกับเรื่องราวต่างๆให้กลับมาสดใสเหมือนเดิมได้อีกครั้งนะคะทำให้มี energy ในการสร้างสรรค์นะคะทำงานเรียนรู้เรื่องราวต่างๆต่อไปได้เป็นอย่างดีนะคะ เนาะเรารู้สึกเลยว่า ไม่น่าจะมาแค่แก้เหงาละแก้เหงาได้ค่ะให้มีความสนุกเนาะแล้วก็ทั้งแก้เหงาด้วยนะคะแล้วก็รักแท้อย่างแน่นอนค่ะความมั่นคงเกิดขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคุณที่มีความมั่นคงนะคะหรือจะเป็นตัวคนที่คุณรักที่มีความมั่นคงค่ะแต่คุณทั้งคู่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณเรียนรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์เนาะ มีความหวงแหนในคุณค่าของสิ่งที่รักคนที่รักอย่างแน่นอนค่ะและในเวลานี้คุณกำลังลุยเพื่อคนที่คุณรักนะคะเนาะ สัญญาณน่าจะเป็นรักแท้แน่นอนนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับไซสัญญาณคลิปนี้ค่ะ